สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและสวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่1ในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่คะ29เดือนอะไรคะลูก เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2558 นะคะเราเริ่มศักราชใหม่แล้ววันนี้เป็นวันที่ 29 เหลือเวลาอีก2วัน 30 31 ก็จะสิ้นเดือนมกราคมอีกแล้วผ่านไป1ปี แล้วก็เกือบจะ1เดือนอีกแล้วเห็นไหมคะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเด็กๆว่าเร็วไหมคะแต่ละวัน เร็วไหมคะ เร็วมากเลยนะคะ1วัน1สัปดาห์1เดือน1ปีเห็นไหมคะ แล้วเราก็เข้ามาสู่ปี 2558 ซึ่งเด็กๆก็เป็นไงคะเจริญเติบโตขึ้น สูงขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้น อ้วนขึ้นนะคะเห็นไหมเพื่อนๆของเราบอกว่าสูงขึ้นอ้วนขึ้นมีไหมใครที่ตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงมีไหมคะ อ๋อมียกมือด้วยไม่เล็กหรอกลูกแต่หนูจะสูงขึ้นแต่ข้อสำคัญเรื่องของอาหารสำคัญนะคะเด็กๆต้องดื่มนม ดื่มนมทุกวันนะคะนมจะช่วยให้เราเนี่ย สูงและก็มีร่างกายที่แข็งแรงโดยเฉพาะกระดูกนะคะวัยนี้เราจะต้องเสริมด้วยอาหารเสริมที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราและก็ต้องรับประทานไข่ เขาบอกกันในไข่1ใบเนี่ย1ฟองเนี่ยนะคะจะมีคุณค่าอาหารเนี่ยมากใครที่ไม่ชอบรับประทานอย่างอื่นนะ อาหารอย่างอื่นทานไม่ได้ก็ทานไข่วันละ1ฟองไข่ต้มก็ได้นะคะ ไข่ต้มก็ดีเพราะอะไรคะเพราะว่าสะดวกส่วนไข่เจียวบางคนก็อาจจะไม่ชอบมันๆใช่ไหมคะ เราก็เลือกทานอาหารนะนี่วันนี้คุณครูพูดเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้นำไปปฏิบัติให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนอกจากนั้นเราทำอะไรอีกคะ กินแล้วก็นอนได้ไหม ได้ไหมคะต้องทำอะไรอีกลูก ต้องทำอะไรอีกต้องให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ย เก่งมากออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยวัยเนี้ยกำลังวิ่ง สนุกสนานนะคะ คุณครูเนี่ยทำไมคุณครูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็เลยอ้วนใช่ไหมแต่เด็กๆเนี่ยวิ่งได้สบายมากเลยวิ่งกันในห้องเรียนวิ่งได้ไหม โอ้ไม่ได้เราไปวิ่งที่ไหนได้ลูก สนามเด็กเล่นสนามในโรงเรียน กลับไปบ้านเราไปวิ่งเล่นที่ไหน ที่หมู่บ้านของเรานะคะเด็กๆก็ไปออกกำลังกายหรืออาจจะเล่นกิจกรรมอะไรล่ะ ไม่วิ่งก็เป็นไงคะตีแบด แล้วก็เล่นอะไรที่สนุกสนานทำให้เราเนี่ยได้เคลื่อนไหวก็จะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะคะทำไมคุณครูพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็หนาวเราก็เป็นไงคะยังมีโรคไข้หวัดกันอยู่หลายคนเป็นไข้หวัดแล้วก็เป็นไงคะร่างกายของเราไม่ อุณหภูมิในร่างกายของเราก็ต้องเป็นไงคะต้องปรับให้ได้เพราะฉะนั้นฝากเด็กๆทั่วประเทศนะคะไม่ว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ต้องดูแลให้ร่างกายอบอุ่นและก็ต้องออกกำลังกาย พูดถึงออกกำลังกายแล้วเราก็มาออกกำลังกายกันดีกว่านะคะเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้น ยืนขึ้นนะคะลูก จัดแถว ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดแถวตรง ผู้ชายขยับลงมาอีกสิลูก ดูสิเราอย่าไปใกล้เพื่อนมากนะเพราะว่ามีช่องว่างให้เราเยอะแยะนะคะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ตั้งใจอยู่แล้วเอามือจับเอวตัวเองไว้ นะคะจับเอวตัวเองไว้ ดูสิ ดูสำรวจตัวเองนะคะวันนี้เราพร้อมเพรียงแค่ไหนเอามือแตะไหล่ตัวเองปลายทางด้วยนะคะลูกปลายทางทุกๆโรงเรียนเรามาออกกำลังกายกันก่อนเช้าๆ เอามือแตะศีรษะตัวเอง แตะศีรษะตัวเอง ยืนตรงๆนิ่งๆนะคะฝึกอะไรเขาเรียกว่า ฝึกสมาธิในการยืน เอามือ แตะศีรษะแล้วชูมือขึ้นไป ชูไว้นะคะอ้าวสลัดมือหน่อยสลัดมือนะคะสลัดมือวันนี้คุณครูก็ต้องสลัดมือเหมือนกันเพราะเป็นไงคะช่วยให้เราเนี่ยยืดหยุ่น เส้นเอ็นที่มือนิ้วของเราเดี๋ยวเราต้องใช้มือของเรานิ้วของเราเนี่ยเขียนอีกใช่ไหมคะเอาละค่ะ กางแขนออกมา กระโดดตบหนึ่งครั้ง กระโดดตบอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะคุณครูให้เคลื่อนไหวทั้งตัวทั้งหมดแถวตรง เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันนิดหนึ่งนะคะวันนี้ก็ยังให้เด็ก สนุกสนุกกับในเพลง เช้าเช้า เตรียมความพร้อมของเราพร้อมกับอะไรคะลูก เพลงใกล้ตัวของเรานะสิ่งแวดล้อม
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ขยับขาไว้
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะปลายทางเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกๆโรงเรียนวันนี้เด็กๆของคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่1ทับอะไรลูก วันนี้1/2เป็นห้องเรียนต้นทางของเราน่ารักมากนะคะปลายทางห้อง1และก็ห้อง3เด็กๆกำลังทำกิจกรรมน่ารักทุกคนนะคะอัพปรบมือให้ตัวเองทุกคนเลยลูกทุกโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราให้กำลังใจตัวเอง เรา ทำความดีด้วยการฝึกปฏิบัติในสิ่งที่คุณครูกำหนดให้นั่นก็คืออะไรลูกการฝึกทำกิจกรรมทุกอย่างด้วยความพร้อมเพรียงด้วยความตั้งใจนั่นก็คือเรามีสมาธิในการเรียน ร่วมกิจกรรมเห็นไหมคะเด็กๆทำกิจกรรมแล้วนั่นคือการฝึกให้เราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อหน้าที่และข้อสำคัญนะคะเมื่อเรารับผิดชอบแล้วเราตั้งใจแล้วก็จะได้สู่เรื่องของเนื้อหาการเรียนนะวันนี้เราก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วแต่ก่อนที่จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วคุณครูจะฝึกสมาธิเด็กๆนะวันนี้ฝึกสมาธิในการฟังก่อน แล้ว เนื้อหาของเราวันนี้เกี่ยวกับสมาธิล้วนๆเลยดังนั้น คุณครูจะให้เด็กฝึกสมาธิจากการปฏิบัติด้วยการฟังฟังแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวท้าย หลังจากที่เราฟังนิทานเรียบร้อยแล้วก็จะมาพูดคุยกัน นะคะว่าใครที่มีสมาธิดีก็จะจดจำเรื่องราวที่คุณครูเล่าได้มากนะคะใครไม่มีสมาธิเท่าที่ควรเราก็จะจำได้เป็นไงคะบ้างไม่ได้บ้างขาดขาด ขาดอะไรคะไม่ครบ แต่ถ้าใครตั้งใจสามารถที่จะเก็บที่คุณครูเล่าเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังได้อีก เอาละค่ะทุกคนนั่งตัวตรง คราวนี้คุณครูจะฝึกสมาธิในการฟังก่อนวันนี้นะคะเราค่อยยังไม่สู่นั่งสมาธิแต่เราจะฝึกจากการฟังฟังใช้อวัยวะส่วนใดลูก หู แต่เมื่อคุณครูมีภาพขึ้นเด็กๆใช้อวัยวะอะไรอีกคะ ตา ตาก็จ้องอยู่ที่ภาพแล้วก็หูเราก็ฟังว่าคุณครูเล่าเรื่องอะไร มีตัวละครใดบ้าง ใครไปทำอะไร ที่ไหนและมันเกิดอย่างไร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนมีใครบ้างเกี่ยวพันกันอย่างไร สุดท้าย เรื่องนี้จบลงด้วย อะไรบ้างและ เด็กๆว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการฟังนิทานเรื่องนี้บ้าง คิดได้ไหมลูกปลายทางได้ไหมคะ หลายๆโรงเรียนก็เรียนร่วมกับเราก็เป็นไงคะเด็กๆทุกคนน่ารักและก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะเอาละวันนี้คุณครูมีหนังสือรวมนิทานพื้นบ้านไทย เดี๋ยวจะเลือกมาหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องนี้เคยเล่าเด็กๆไปบ้างแล้วนะคะ ภาพ